สาระร้อยแปดเรื่องขายบ้านและที่ดินแบบง่ายๆ ที่ภูเขาทองหรือวัดสะเกตตั้งอยู่ริมคลองมหานาคใจกลางกรุงเทพมหานคร บนภูเขาทองนี้จะมีหมุดกลมของกรมที่ดินใช้อ้างอิงค่าพิกัดหมุดนี้เป็นหมุดที่มีความสำคัญและตั้งอยู่ในทำเลที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังมากถ้าต้องการขายบ้านและที่ดินแบบคล่องตัวแบบง่ายๆให้นำสำเนาโฉนดบ้านและที่ดินที่ต้องการจะขายมาตั้งจิตอธิษฐานที่หมุดนี้แล้วนำไปใส่ไว้ที่บาตรใบใหญ่ก็จะสำเร็จลงด้วยดี